สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ นี่นะครับลูกเพาะสามเอี่ยวนะครับ ชุดนี้กำลังโตนะครับ นี่นะครับ มีไม่กี่ตัวนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นสายเลือดเจ้าหักมดตะนอยบอกแม่อัศวินดำทุเรียนนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ชุดนี้มีไม่เยอะนะครับ นี่นะครับ อยู่ที่ซุ้มพี่ชายนะครับ อืม ฝั่งนี้ก็เป็นพม่าครับ เพาะปนไว้ นี่ครับ ฝั่งนี้เป็นเชิงนะครับ นี่ครับ นี่กำลังสวยเลยนะครับ หกเดือนนะครับ ไก่หกเดือน รอยกำลังสวยครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้พ่อเป็นหักมดตะนอยแม่อัศวินดำทุเรียนนะครับ นี่ครับ ขาแข้งสวยนะครับ นี่เป็นไก่เจ็ดเดือนครับ นี่ครับ อีกหน่อยก็จับครอบสุมนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบสายสามเอี่ยวนะครับ นี่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดสับตะไคร้ด้วยนะครับ นี่ นี่เป็นอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ อีก อีกชุดหนึ่งอยู่ที่อุบลนะครับ เพาะไว้ตัวนั้น เป็นสาย อันนี้ครับ เขี้ยวเพชรบวกเกียงไก่ครับ ตัวอยู่อุบล ตอนนี้อยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ อยู่คนละที่นะครับ นี่นะครับ เพาะไว้บ้านๆปล่อยธรรมชาตินะครับ อืมนะครับ มีไม่เยอะนะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบกดติดตามไว้เลยนะครับ นี่ครับ ขอบคุณมากครับผม